วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เลยครับผมเป็นเตียงเป่าลมนะครับผมอัตโนมัติของ Bestway นะครับผมขนาด ห้า ฟุตนะครับ รุ่นนี้เป็นใช้แบตเตอรี่นะครับผมสามารถที่จะแบบว่าพกไป กลางนอนได้ทุกที่นะฮะผมเปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มเช็คแบตเตอรี่นะใส่เข้าไปให้ดังแกรก อ่าแล้วก็กดปุ่มนี้ฮะ กดปุ่มเปิดจึ๊บ นี่นะ หนึ่งนาทีห้าสิบกว่าวินาที ผ้าปูเนี่ยผมจะใช้เป็นผ้าปูตรงรุ่นนะครับผมมันจะมีรูแบบนี้ นี่ครับที่นอนผ้าปูที่นอนตรงรุ่นเขาก็จะเป็นแบบ มีผ้าไว้ระบายอากาศ ถ้ามันเต็มแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลย ปิดก่อนก็ได้ปุ๊บ